กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คอยแหน่พี่น้อง แซ่บดี สั่งไส้กรอกหรือว่าสั่งอันปูแป้นกะทักข้อความมาพี่น้องทางแฟนเพจ Facebook มื้อนี้ไปแล้วครับพี่น้องขายของดีดีฮามื้อนี้
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อสดเครื่องในเต็มพี่น้องเอ้ยนี่มีตับมีสับๆสไบนาง30กีบ นี่ว่าเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มี ทอดปลาไอ้หนังปลาทอด กรอบ แคบหมูพี่น้องมาเด้อแซ่บๆมากัน
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียได้เมนูก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อนะครับลูกชิ้นเนื้อมี สไบนาง30กีบมีเนื้อสดมีตับพี่น้องผักเครื่องเคียงแน่นอาญะพี่น้องเสียอย่างเดียวว่ามีอันบักพริกอันแจ่ม กะปิคืออันเพิ่นพี่น้องเพราะว่าพริกป่นมันก็เผ็ดบ่แห้งแล้ว <laughs> ว่ามาดาน้ำลายแตกพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆกับบันผู้ใหญ่บ้านวันนี้มาคนเดียวพี่น้องหมูอ้วนบ่ได้กินน้ำเพราะว่า มันเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเนาะมันก็เลยบ่อันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ว่าซั่น น้องก็เลยขอตัวไปกิน อันผู้เดียว <laughs> ผู้ใหญ่บ้านกินผู้เดียวไปก่อนเด้อมื้อนี้ว่าซั่นน้องหมูอ้วนกันเพิ่งมาจัดฉากให้เมื่อกี้แหละพี่น้อง ขออนุญาตโคเลก่อนพี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนั่นแหละพี่น้อง ใส่น้ำตกด้วย น้ำข้นน้ำตกใส่เลือดน้ำ ใส่อะยังแซ่บๆใส่เบิดพี่น้อง มาแต่แซ่บมาสั่นว่า มาคำแรกกับผู้ใหญ่บ้านแล้วพี่น้องมา ก็สิบ่ถนัดบ่เนาะอันตะเกียบนี่เนาะ <laughs> สิบ่ได้ใส่อันมือซะบ่พี่น้อง ขออนุญาตจุกจักหน่อยพี่น้อง <laughs> เพราะว่า กินน้ำคุกกิ๊กว่าซั่นอยากกินน้ำคุกกิ๊กเพราะว่าเขาบ่มีถ้วยใส่พี่น้องถ้วยมันน้อยสำหรับข่อย ก็เลยต้องใส่ถาดจังซี่กินใส่น้ำคุกคิก สบายนาง ลูกชิ้น หนังปลาทอดกรอบ สื่อเพิ่นมา แต่ชิเม่บอกว่า กรอบแน่บ่กรอบแน่ละครับว่าหนังปลา โหระพา เนื้อปลาเอาก่อนหน่อย ถือหน้าแบบมันบ่กรอบ แต่มันบ่กรอบ เนื้อสด เนื้อสดลวกแบบว่า แดงแหน่ไม่แดงแหน่พี่น้องสุกแหน่บ่สุกแหน่เพราะว่า ข้าวหนวดสุกหลายมันสิเหนียวเนื้อน่ะ ใส่ตับมันตับก็คือกัน แซ่บ คือสิบ่ถนัดเขาว่า ใส่ส้อมแล้วกันพี่น้อง ส้อมม้วนแซงสิล่ะ ง่ายกว่าอันตะเกียบอีก ศูนย์จังได้บวก แซ่บ แซ่บ มีหลายๆคนถามว่าปูแป้นขายบอว่าสันปูแป้นดองน้ำปลา ค่ะอัน ขั้นสนใจ ก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบว่าปูแป้น มันเป็นไม่เป็นช่วงๆเรียกปูแป้น ช่วงนี้ปูแป้นกำลังมัน30 กีบมีทั้งสีดำกับสีขาวด้วยพี่น้องใส่ร่วมกันหมดเลย ทั้งเนื้อ ทั้งตับ ผู้ใดสนใจสั่งมาได้เด้อแต่ว่า ส่งแบบแช่เย็นเท่านั้นนะปูแป้นดองนั่นจังสีอันแซ่บ ส่งแบบแช่เย็นนี่แซ่บพี่น้องอันปูแป้น ตำใส่ส้มตำด้วยว่า ไอ เอาไปนึ่ง กินกับน้ำพริกเกลือก็ได้พี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ ห <coughs> รือว่าเขาจะกินสดๆก็ได้พี่น้อง อันข่อยมักกินกับอันใส่กับส้มตำไหมแซ่บดี ดูในตลาดนัดเพิ่นขายเป็นขีดเนี่ย ขีดละ30 บาท แต่ว่าอันผู้ใดสั่งข่อยส่งอันแบบแช่เย็นเด้อ ส่งธรรมดาบ่ได้ดอก ส่งแบบแช่เย็นข่อยคิดอัน กิโลหนึ่ง450พร้อมส่งส่งฟรี เก็บแช่ช่องฟรีไปกินโดนโดนพี่น้อง ขอสีเศร้าเสียงมูเจ้าก่อนว่าเนี่ยมูเจ้าสนใจจักคน ขอยคิดว่าอัน450 บาทพร้อมส่งนี่ บ่แพง เพราะว่าอัน ในตลาดกาโลละ300แล้ว300ค่าส่งอัน200แต่ว่าอันขอยขายให้หมดเจ้าเนี่ย40 บาท ร้อย 450 บาท พร้อมส่งพี่น้องส่งฟรีไม่ต้องคิดอัน เสียค่าส่งอีก ส่งแบบแช่เย็นให้เด้อ ขอยว่าคุ้มเลย แซ่บพี่น้อง ใส่กรอกกระรับบอเดอร์เรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กรอกกะออเดอร์เข้าเรื่อยๆลูกค้าก็กลับมาสั่งซ้ำ หลายคนต่อหลายคน กับเพิ่นก็คือสิถืกใจในรสชาติ บางคนก็มักบางคนก็บ่มักเฮาก็รู้อยู่เพราะว่าลิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกันพี่น้อง เลียกับบ่คือกันเอาบ่แม่น <laughs> รสชาติของปลายลิ้นก็ ชอบไม่เหมือนกันพี่น้อง พวกขอสิไปแล้วพี่น้อง อิ่ม หลายครั้งหลายแน่ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับด้วยครับเด้อที่ติดตามรับชมคลิปของผู้ใหญ่บ้านรัสเซียก่อนสิไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนและที่สำคัญมีเงินทองใส่หลายๆด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คอยแหน่พี่น้องอันสองช่องทางในการไอ ติดต่อนะครับเด้อแฟนเพจ Facebook ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียแล้วก็ YouTube ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียนะครับสองช่องทางครับพี่น้องผู้ใด สะดวกรับชมทางไหนกลับมาติดตามรับชมทางนั้นนะครับพี่น้องเด้อ สั่งใส่กล่องหรือว่าสั่งอันปูแป้นกะทักข้อความมาพี่น้องทางแฟนเพจ Facebook มื้อนี้ไปแล้วครับพี่น้องขายของดีดีฮามื้อนี้ <laughs> สวัสดีครับ